โอ้วันนี้คนหลายเป็นพิเศษวันนี้นะ โต้ มาเสาะเห็ดบนดอยนี่คนหลายเป็นพิเศษแต่ว่ามันเขาลุงวัดเสาะไปมันได้นักเนาะ วันนี้มีคนหลายขนาด มาตัว ก็การหาเห็ดก็ม่วนอยู่ ก็หลาย หลายคน ในการไล่ให้เห็ด ก็ได้คนน้อยคนน้อยโอ้ได้นักกันนะละละละ ต้องเห็ดก็มีละ อ๋ออ๋อ วันนี้ปากันมาเสาะกันหลาย ก็มันช่วงของมันแปลงอยู่เสาะกันไปเคาะกันไปก็ม่วนกัน มันมีในดินอยู่ อ้าวนี่มีละนี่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 คือเห็ดถอบ อ๋อเห็ดถอบออกแล้วโอ้เห็ดถอบอ่อนๆเห็ดถอบหนุ่มๆยังเปล่าเนอะนี่นะ อำเภอเป้าจังหวัดเชียงใหม่ เห็ดถอบหนุ่มๆ อันนี้เห็ดถอบหมด ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาไปโดยลุงวัดเกิดเมิน จะได้ปาท่านผู้ชมขึ้นไปเสาะเห็ดถอบสักวัน บนดอย ไปเห็ดถอบออกมาสองสามวัน ช่วงนี้ฝนตกหนักเห็ดถอบก็เริ่มออก การเสาะเห็ดถอบจะได้มาได้ นี่ว่าขอเชิญท่านผู้ชมรับชมแล้วก็ขึ้นไปเสาะเห็ดถอบบนดอย พร้อมกันกับลุงวัด ได้เลยครับ การขึ้นไปเสาะเห็ดถอบวันนี้ ก็เขาจะไปกันแต่เจ้าหน่อยแต่ว่าไปตอนบ่าย วันนี้ก็เลยไปตอนแต่เจ้า ลุงวัดก็เตรียม เรียบร้อย เตรียมตัวเรียบร้อยมีเสบียงไปเรียบร้อย มีเอาเข้าไปตัวแล้วก็ มีนมมีน้ำไปตัว จะใส่กระเป๋าไปใส่เป้ไป เตรียมพร้อมด้วย เข้าแล้วก็น้ำ นี่เข้าถึงน้ำวันนี้นะ นี่จะไป ขึ้นไปทางบนดอย เพราะนี่มืดฟ้ามืดฝนหน่อยก็เสาะเห็ดก็คงจะม่วนอยู่ เดี๋ยวจะเอารถเครื่องขึ้นไปไว้บน หิมหิมตีนดอยแล้วก็ค่อยขึ้นไป โอ้เดี๋ยวรถเครื่องไปเนาะ บรรยากาศ บริเวณ ตีนสวนหรือว่า ต่างขึ้นไปเสาะเห็ดถอบ โอ้ รถเครื่อง มีนี่จ้ะ โอ้โหโหหนักแตะ มาก่อนมาก่อน ก็เป็นสิบกว่า กันละ มีการขึ้นไปข้างบนตักขนาด ตอนเจ้าเจ้า อันนี้คือรถเครื่องที่บนมาซอยเห็ดถอบกันหมดบนบนตัว นี่เขาก็จะขึ้นไปตั้งเนี้ยเนาะโอ้คนหลายคนหลายเขาเนี่ย กับบรรยากาศตอนเจ้าเจ้า โอ้วันนี้มืดฟ้ามัวฝน นิดหน่อย แล้วเขาก็จะขึ้นไปบนดอยเสาะเห็ด แต่มาแวบพอบรรยากาศที่พระธาตุก่อน อันนี้ บรรยากาศเมืองเปล่าถึงหมด ในช่วงหน้าฝนก็เขียวๆไปหมด แล้วก็เขาจะขึ้นไปสักหน่อยก็บนพระธาตุนี้สักหน่อย ก็ มันก็จะออกเอาตีเปียงเปียงบนข้างบน เห็ดถอบก็จะออกข้างบนอันนี้เป็นพระธาตุที่ลุงวัดเคยมาปา ทำโชมาสักการะปูจา คงจะแหมสักเดือนก็จะมีการส่งน้ำพระธาตุนี่ก็คงสักเดือนก่อน เนอะเราจะขึ้นไปทางบนเนาะ ขึ้นทางบนพระธาตุเนี้ย ขึ้นบนพระธาตุ ก็มีคนมาตัววันนี้สามสี่คน บนบน โอ้วันนี้คนหลายเป็นพิเศษวันนี้นะ โต้ มาซอยเห็ดบนดอยนี่คนหลายเป็นพิเศษแต่ว่ามันเขาลุงวัดเสาะไฟมันได้หนักเนาะ วันนี้มีคนหลายขนาด มาตัว ก็ได้กันคนเล็กคนน้อยละนี่นี่นี่ได้ละละ โอ้นี่ได้ละได้ละเคาะกันไปเคาะกันไป มัน คนได้มันเคาะคนนั้นมันได้วะเอา หลายคนเนอะฝนฝนตก แถวแถวนี้มันออกหนัก มาละอ่อนโน่ เนอะหรือว่าก็ได้หน่อยละนี่เนาะ โอ้ได้เนาะขาวขาว อ่ะเดี๋ยวจะเสาะไปเนาะตัวกันไปเนี่ยม่วน เสาะกันไปเคาะกันไปก็ม่วนกัน มันมีในดินอยู่ อ้าวนี่มีละนี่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 คือเห็ดถอบ อ๋อเห็ดถอบออกแล้วโอ้เห็ดถอบอ่อนๆเห็ดถอบหนุ่มๆยังเปล่าเนอะนี่นะ อำเภอเป้าจังหวัดเชียงใหม่ เห็ดถอบหนุ่มๆ อันนี้เห็ดถอบหมด นี่ อันละเนาะเห็ดถอบใหม่ๆ ตอนนี้คือที่หานี่มันเห็ดถอบมันอาจจะเหมือนหินห้อง แต่เป็นเห็ดถอบ อ่าอันนี้ในแห่ละ ยังมีบนนี่เห็นอยู่บนนี่ อันนี้เห็ดถอบร้อนๆ เป็นใหญ่ๆเลย นี่มาแม่น อันนี้มาแม่น โอ้หกเจ็ด แปดเก้าโอ้หมูนี่เขินดินได้เก้าแกนสิบแกนได้โอ้นี่เนาะ ให้ทอบนุ่มๆโอ้ใส่ กันนอกไว้กันนอกเดี๋ยวพอในดินจะมีเห็นอยู่ก็อ๋อนี่มีแหมหนึ่งแกน นี่แหมก็คู่มันสองสามแกน นี่เห็นอยู่ก็โอ้แกนนี่ขาวแหละแกนนี่ขาวขาวดี นี่ขาวดีขนาดโอ้ขาวดีขาวดีขาวดี โอ้มีอยู่ก่อนเนาะ โอ้นี่แหมแกนนี่แหมแกน โอ้โอ้ขาวดีขนาดขาวดีขนาด ก็มันจะมีเหยื่อหุ้ม ถ้าเราที่ทอบใหม่ยังมีเหยื่อหุ้มอยู่ แล้วก็ยังบา แปดตัวใดมันยังแกนมนมนมนอยู่ ถ้าหากว่ามันใหญ่ขนาดนี้มันจะแบนเห็นหน่อยแปดเห็นหน่อย อันนี้มันคือมันออกใหม่มันกำลังมนมน โอ้เสาะกันไปเนาะ ไม่ว่าจะเสาะ ตามปลาเหี่ยงปลาตึกนี่ละเนาะ เคาะกันไปเสาะกันไป อู้ตรงนี้มีด่ะ โอ้โหนี่มีนี่มีนี่มีโอ้โหขาวขาวหันหัน โอ้ หันนอเนาะเนาะสองแกน สามแกนมันออกทางนี้เนอะเนอะเนาะ โอ้เขินก็มีด่ะนี่เขินแล้ว นี่เขินแล้วหัน โอ้ห้าหกแกนเกิน อู้ลังลังลังเก็บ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  โอ้โหเขินฝนตกนะคืน เอาแล้วเนอะเก็บแล้วเนอะ สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าโอ้ได้เก้าแกนนั่น เก็บเก็บ ขาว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 งามงามล่ะโอ้ มองนี่มองนี่เอาเคาะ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  มาเจอกันเคาะเจอกันเคาะ โอ้ต้องเฮ็ดคนหลายก็ม่วนอยู่ เจอเคาะเจอกันเคาะ คนก่อนหลายให้ทอบผมหนัก คนก็ม่วนตาให้ทอบก็ม่วน โอ้นี่เนาะมาเคาะมาแล้วเหรอ โดนหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้นี่ขาวขาวร้อนๆตา มันเขานับของเขาห้อง โอ้ปุ่นแหมปุ่นแหมปุ่นแหม โอ้นี่ก็แม่นอยู่เนอะนี่นะ หนึ่ง โอ้ ฮัลโหลนี่เนาะ เห็ดถอบหนุ่มๆเห็ดถอบยังเปล่าเนอะยังเปล่าจังใหม่ ออกละ โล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 แกนใหญ่ละหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด โอ้เจ็ดแปด เจ็ดแปดแกนโอ้ขาวขนาดเลยนี่นะแต่มือคนซอกนี่ดำเนอะ เฮ็ดแต่ขาว น้องบ่าวก็มาโตย เอาละให้น้องบ่าวน้องบ่าวไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่ ไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่โอ้พอให้นี่กำมา นี่นี่นี่หัวเนี้ยหัวเนี้ยนี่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 หัวเนี้ยหัวเนี้ยแกนใหญ่ๆขนาดนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย โอ้เคาะเคาะเคาะฮะเนาะโน่เนาะ โอ้ โน่ ใหญ่แท้ใหญ่แท้ อัน อัน โอ้ จัดการจัดการเนาะ เอออย่าพอต้มเลยพอต้มละ แกนน้อยก็มีแกนใหญ่ก็มีพอพอมาแต่มันจะ นี่ เอาเดี๋ยวเชาะกันไปเคาะกันไป พอม่อนอยู่พอได้อยู่
เห็ดถอบบ่หิน
อืมมันอยู่ปลอมก็มาหินเนาะต้องพอดีๆหน่อย โอ้ ก็จะพอกินอยู่เขาเนี่ย การหาเห็ดก็ม่วนอยู่ ก็หลาย หลายคน การไล่ให้เห็ด ก็ได้คนน้อยคนน้อยโอ้ได้นักกันนะละละละ ต้องเห็ดก็มีละ อ๋ออ๋อ อันนี้ปลากันมาซอกกันหลาย ก็มันช่วงของมันแปลงอยู่ ตรงนี้ก็ลิตรละสี่ร้อยห้าร้อยเกิน โอ้ ได้คนลิตรคนลิตร ก็พอกินกัน อ่าคนละลิตรละลิตรก็ แต่คงจะได้นักกว่านั้นเพราะว่ามันยังเจ้าอยู่ นี่บรรยากาศการซ่อเห็ดในดอยนะครับ อันวัดป่ามาบูพอ การซ่อเห็ดบนดอยเป็นอย่างไรก็มันก็ม่วนกันอยู่ แต่ก็อีทห้อง
ม่วนอยู่ครับ
ม่วนอยู่ครับเนาะ ม่วนอยู่ครับ ไม่คนเล็กคนน้อย ก็เข้ามาเสาะเห็ด จนหลายชั่วโมง แตกกันไปของละ คนก็หลายเห็ดกันหนักอยู่แต่ก็ออกกันได้คนเล็กคนน้อย บ่ค่อยไหวแล้วมันห่อนแดดห่อนมาละ เดี๋ยวดูว่าเขาจะออกเมืองก่อนแต่เห็ดทอก็พอได้ห้อง วันนี้เขาใส่ถุง แต่ว่าใส่ สวยมันเปียะ ฝน อันนี้ก็เลยใส่ถุงเพื่อมันเปียะ แต่ว่าฝนตกวันนี้เตรียมถุงพลาสติกมาตย ได้ประมาณสักลิตรลิตรปลาย ก็เดี๋ยวรู้ว่าเขาจะออกเมืองก่อน วันนี้เสาะเข้ามา อาจจะวันพอบ่าย น้ำก็บอกเก็บจะหมดละ น้ำก็เหลือ น้อยเดียว กับเพียออกเดียวตาออกไปเห็นก็จับอยู่ เอาน้ำเหี่ยก็มีนมเห็นสักมีนมเห็นกล่องอยู่ เดี๋ยวว่าก็จะออกเมื่อก่อน สำหรับคลิปนี้รู้ว่าก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักจัดหลายที่ติดตามรับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังได้เห็นก็ดีก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดโดย ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ